สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับโจ้ ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับไปเดี๋ยววันนี้ไปดูการเพาะเห็ดฟางนะวันนี้มี พรรคพวกนะมาดูงานเพาะเห็ดฟางนะเราก็ไม่ได้ให้ดูอย่างเดียวนะเราให้ลงมือทำด้วยนะนี่จะได้ ทำนะจะได้กลับไปแล้วทำได้นะ ปกติก็ ไม่ค่อยได้มีแขกมาเยี่ยมเยียนสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้นะ ส่วนใหญ่เราก็เพาะเห็ดเสร็จเราจะไปเข้าไร่นะ
ให้มันกระจายใช่ไหม
มีหลายท่านนะติดต่อมานะอยากจะมาดูงาน อยากจะมาเรียนรู้นะก็ต้องขออภัยนะก็ติดตามตามคลิปได้เลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาให้จริง ๆ นะวันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษนะ นี่ก็เรียงไปแล้วนะทลายปาล์มเรียงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการหว่านอาหารนะ ก็เรียนรู้กันไปนะ ทั่วมั่งไม่ทั่วมั่งนะเดี๋ยวจะเข้ามือเองนะ ช่วงนี้ก็แบบนี้แหละใหม่ๆนะครั้งแรกนะ ครั้งแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ทุกอย่างต้องเรียนรู้นะ ก็เพาะไปสักหนสองหนนะ ถ้ายิ่งเป็นคนชอบสังเกต ยิ่งเป็นคน ศึกษาเรียนรู้ด้วยนะ เดี๋ยวจะ เข้ามือเองนะ ไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนอะไรกันมากนะ วันนี้ก็ทำสองหลังนะโปะหนึ่งหลัง แล้วก็ทลายปาล์มใหม่หนึ่งหลังนะ ช่วงนี้ก็อากาศ เริ่มร้อนแล้วนะ เราก็จะไม่ได้เรียงให้แน่นนะนี่มีรูมีอะไรนะนี่มีรูมีช่องนะ หมดยัง ด้านบน ว่านถึงหรือเปล่า ถ้าว่านไม่ถึงก็ต้องใช้โต๊ะนะแต่ตัวยาวอยู่แล้วอาจจะ ตัวยาวอยู่แล้วอาจจะถึงนะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องใช้โต๊ะนะ อาจจะเลี่ยราดไปบ้างนะเป็นเรื่องปกตินะ <laughs> วานลงมาข้างล่างให้มดกิน <laughs> เห็ดไม่ได้กินนะ เห็ดตามลงมากินเอง อ่ะ ไม่ว่ากันนะเรียนรู้กันไปนะ หลังนู้นก็ เสร็จแล้วนะเนี่ยมืออาชีพกวานเสร็จไปแล้วนะอันนี้ยัง มือใหม่ก็
ต้องลอง
มือใหม่ยังนะไม่เป็นไร
ก็เป็นหลุม
อันนี้ก็เป็นโปะนะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปิดอืม
หว่านอาหารเสร็จรดน้ำปิดโรงเรือนอบ ได้เลยนะ แต่ว่าเราจะ ทำการอบพรุ่งนี้นะส่วนใหญ่เราจะอบพรุ่งนี้นะเสร็จแล้วเราจะไม่อบเลยนะถามว่าอบเลยได้ไหมไม่ได้ผิดปกติอะไรนะอบได้เลยนะแต่เราขี้เกียจนะเอาตรงๆนะ เราก็ต้องมีเวลาพักผ่อนนอนหลับเอาเวลาไปส่งเชื้อไปเที่ยวไปเรื่อยเปื่อยของเรานะ หรือเข้าไร่ก็ว่ากันไปนะ อันนี้เป็นโปะสามนั่นเดี๋ยวโชว์โปะสามนะนี่ โปะสามนะสามหนแล้วนะที่เราไม่ได้คนทิ้งนะอันนี้เป็นหนที่สามที่ไม่ได้คนทิ้งอันนี้ก็เริ่มออกเริ่มจับเม็ดแล้วนะ อีกไม่เกิน2 วันนะ น่าจะได้เก็บไข่ ไปถึงไหนแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูหน่อย ถ้าเหลือ ถ้าเราเหลือเราก็ซ้ำเลย ซ้ำทั่วๆ
อาจารย์ดูอันเนี้ย ดูกำมือว่ามันสลัดยังไงนี่มันเป็นเส้น
โอ้เหลือเยอะนะ
เออ
ก็ นี่ เห็นไหม แล้วแต่นะคนเท่านั้นก็จะอาจจะนี่อย่างนี้เลยก็ได้อย่างนี้เลยก็ได้แต่ถ้าอย่างนี้บางทีแล้ว
อืม
มันอาจจะมีการเลยเห็นไหม
อืม
เราก็หั่นให้มันเข้าไปนี้เนี่ยให้มันอยู่ ในนี้ไง
อืม
เดี๋ยวมันจะดีเองเดี๋ยวมันจะเข้ามือเอง อันนี้ซ้ำเลยซ้ำรอบสองเลย
ยังไม่ทั่ว
ซ้ำให้ทั่วเลยแต่ถ้าเป็นผมผมก็วันทีเดียวก็คือจบเลย6แผงเลย เหมือนว่ามันพอดีมืออะ มันรู้ไปแล้วว่า มันต้องใช้ประมาณไหนนะตอนหนึ่งแผงใช่ปะ แต่ไม่เป็นไรเราเหลือเราก็ซ้ำ ให้ทั่วๆไป
ไม่เคยหว่านข้าวด้วยมัน ไม่ไปอย่างที่คิดอ่ะ นะ
ไม่ไปอย่างที่คิดละ
เออหว่านไว้บนชั้นอ้าวมันไม่ไปเว้ย
อ่ะซ้ำได้ทีเนี้ย
นะทางนี้ยัง
ซ้ำได้เลย
เหมือนอันเนี้ยที่อาจารย์หว่านมันเหมือนมันง่ายมันไม่ไปอย่างที่คิดอ่ะ
อันนี้เราได้เปรียบกว่าคนอื่นเขาแล้วแหละเพราะว่าเราตัวสูงไงเราไม่ได้ใช้เก้าอี้ไงเราไม่ต้องใช้โต๊ะอ่ะนี่ เดี๋ยวดีเอง
ขอก็มั่วไปหมดเลย ขอเกาฟ้าไม่แล้ว ขอแตกนะ
ไม่ได้รดน้ำเลย
คนที่ไหนเนี่ยรอเรือชัดจริงอะ ฮะในเรา ฮะ
ราชบุรี
คนที่ไหน
คนราชบุรี
ตรงไหนไม่น่าใช่ ฮะ
คนราชบุรี
ไม่น่าใช่
ตัวไหน
ฮะ
ไม่เยอะอาจารย์ดู
ไม่รู้อะ
ให้ซ้ำแผงไหน
ฮะไม่รู้แหละจังหวัดไหนรอเรือจัดจ้านนะคิดเอาเองแล้วกัน
ให้ซ้ำแผงไหนไงจิ
ฮะ
ได้ทุกแผง
ได้ทุกแผงใน
เอาเลยมันเหลือเยอะไหม
ก็
ไหนดูโอ้โหเหลือเยอะแท้ไหนเราน้องขอวานให้ดูนะ
นั่นน้องให้น้องมันวานให้ดูก็ดู
เนี่ย
อ่ะ
คนที่ดูอะคนที่ดูนะทักมาบอกหน่อยนะเม้นมาบอกหน่อยว่าไอ้รอเรือชัดในจังหวัดอะไรชัดที่สุด
อ๋อ
เออ
อ่ะ
เป็นไง
สะบัดอย่างนี้ฉันบอกว่าให้สะบัด
ไหนลองดูสิ
สะบัดสลัด
ฉันบอกให้สะบัด
ดูสิ
วุ่นวายกันไปหมดนะวันนี้
ถนัดข้างไหนอะ ต้องถามว่าถนัดข้างไหน
เออ ก็บอกให้สะบัดตั้งแต่แรก
แล้วแต่ถนัดเราได้ทั้งสะบัดทั้งโรย
อย่างนี้เหรอ
เออ
โอ้ย
ได้โอ้ย
ไม่สัมมาคารวะไม่เคารพอาจารย์เลยโอ้โห
อันนี้ข่าวอะไรนะข่าวไม่เลย
เธอนี่เนาะ
หลังจากเราหว่านอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รดน้ำเลยนี่ ก็รดแค่พอหยดนิดหน่อยนะถ้ามันหยดเยอะนะอาหารมันก็จะไปหมดนะ
นี่เราก็ลดแค่นี้
นี่รดแค่ประมาณนี้นะนี่ เกือบจะหยดนะยังไม่หยดหรอก
ไม่ต้องถึงกับลดแบบเมื่อกี้อ่ะ
อืม
รดครั้งแรกที่เราใส่ทลายปาล์มเรารดครั้งแรกเนี่ยเราจะลดให้หยดเลย
นี่นะเราก็ลดแบบเนี้ย ลดแบบให้มันเปียกอาหารอ่ะ
แต่นี่แค่ลดแค่ให้อาหารละลายเข้าไปในทลายปาล์มเฉยๆ จบ
ลดแบบเนี้ย
บอกด้วยนะเตาเนี่ยเห็ดออกดีไหม
เนี่ย อ่ะ
ตอนนี้รันมีคนหวาน
บีบให้มันเป็นฝอยอ่ะ
อะ เนาะ
เอาไล่มาเลย
เตาเนี่ย
นั่นแหละไล่มาเลย
ดูด้วยนะว่านิรันหวานเห็ดแล้วเห็ดออก
ไล่มาเลย
ไล่ไปเลย
เอาไม่เอาแผงล่างมาด้วยเดี๋ยวจะต้องเดินกลับไปกลับมา เอามาเลย เออ
พอเอายุบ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 ใช้ได้
นั่นแหละ ประมาณนั้น
ก้มนะก้มนะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณนั้น
ช่องนี้มองให้อาหารน้อยไปหน่อย
ประมาณนั้น เนี่ยก็ถ่ายยากเหมือนกันนะ คนมันตัวยาวมันชอบหัวขาด ฮะ ฮะ ฮะ
นะ
จริง บางทีมันเหลือแต่คอ คนมันตัวยาว
อืม
จบเนี่ยเป็นอันเสร็จพิธีโอมมาลุกกุกุยพ่วงจงดกจงดก ก็ฝากหลายๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่าย โรงเรือนเขาบ้างแล้วก็ถ่ายของเราบ้างนะฝากติดตามด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะขอบคุณมากครับ